นะคะ หรือที่เราเรียนเนาะ เราเรียนเรื่องเดิมนะคะ country and nationality ก็คือเรื่องของประเทศนะคะ country แปลว่าประเทศ nationality ก็คือสัญชาตินะคะ unit ที่สอง unit ที่สองนะคะ น้องเปิดไป unit ที่สองเลย unit 2 on page 18. Lesson 1 exercise 1 listen, point and repeat นะคะ จริงๆ ตรงนี้ให้อ่านแหละ ครูขอตัวแทนคนอ่านหนึ่งคนค่ะ One volunteer to read it. ใครอ่านให้เพื่อนฟังได้บ้างคะ ขอตัวแทนหนึ่งคน จริงๆ เราตอนนี้เราเรียนไปแล้วเนาะภาพที่แล้วในซูมนะคะ ใครอ่านให้ครูฟังได้บ้างให้เพื่อนฟังด้วย ทบทวนนิดนึง ใครอ่านครับ ต้องปิดไมค์ก่อน Turn off your microphone. ปิดไมค์ก่อน ปิดไมค์ก่อน ทุกคนปิดไมค์ก่อนนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งดูก่อนว่าปิดไมค์ยัง ทีนี้ ครูขอตัวแทนหนึ่งคนค่ะ อ่านคำศัพท์ให้เพื่อนฟังหน่อย แม็กใช่ไหมภูมิเปิดไมค์แล้ว ภูมิอ่านหน่อยนะคะ โอเค
Japanese.
อ่าฮะ
Canadian.
Canadian.
French.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Canadian.
Canadian. French. American. Chinese. Australian.
ภูมิเก่งมาก very good. Who need to read more? Who need to read again? มีใครอยากอ่านอีกสักคนไหม มีไหม โอเคนะ นี่คือสัญชาติของแต่ละประเทศนะคะ นักเรียนดูที่เสื้อของเขานะคะ จะมีธงชาติอยู่นะ ประเทศแรกก็คือประเทศอะไรคะ สัญชาติ Japanese ประเทศอะไรจำได้ไหมชื่อประเทศเป็นภาษาอังกฤษน้องจำได้ไหม ภาพแรกคือประเทศอะไรคะ
ญี่ปุ่น
ใครตอบใครตอบ
ผม
ผมคือใครละเนี่ยโดม ญี่ปุ่นคือประเทศภาษาอังกฤษว่าอะไร
Japan Japan
Japan ถูกต้องโดม ต่อไปประเทศที่สองนี่เขาสัญชาติ Canadian คือประเทศอะไรคะ ใครตอบได้บ้าง
น้องค่ะ
แคนาดา
แคนาดา ถูกต้องค่ะ ตรงชาติของเขานะคะ ตรงกลางจะเป็นใบเมเปิลนะคะ เป็นใบเมเปิลต่อไปประเทศที่สามคือประเทศอะไรคะ เขาสัญชาติ French คือประเทศอะไร
ฝรั่งเศส ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสครับ
ฝรั่งเศสถูกต้องค่ะ ต่อไป American ประเทศอะไรคะ สัญชาติอเมริกันเนี่ย คือประเทศอะไร
ประเทศอเมริกา
อเมริกา ใครจำชื่อเต็มของอเมริกาได้บ้าง The อะไร ชื่อเต็มของประเทศอเมริกา
The United States from America.
The United States of America นะคะ ต่อไป Chinese คือสัญชาติคนเป็นชาวจีนใช่ไหม ประเทศจีนคือว่าอะไรคะ
China.
China very good
China.
แล้วก็สัญชาติ Australian คือประเทศอะไรคะ
เตรเลีย
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียนะคะออสเตรเลีย ต่อไปดูตรงนี้นิดนึงนะ จับคู่ใช่ไหมคะ ประเทศแล้วก็สัญชาติของเขานะ ข้อที่หนึ่งขอตัวแทนอ่านข้อที่หนึ่งค่ะ ขอตัวแทนข้อที่หนึ่งเลย ขอตัวแทนข้อที่หนึ่งค่ะ ใครอ่านคะ
ครับผมครับ
น้องภูมิใช่ไหม
ครับ
โอเค ข้อที่หนึ่งเลย
From United States of America.
จับคู่กับ
กับ She is American ครับ
She is American นะคะ She is American. Jennifer is from the United States of America. She is American นะคะต่อไปข้อที่สองค่ะ ขอคนใหม่เลย ข้อที่สองครูใครดีคะ หงข้อที่สองค่ะ หงครูเรียกแล้วกันเนาะหงขอข้อที่สอง
Sandra is from Canada.
Sandra
Sandra is from Canada.
จับคู่กับอะไรพูดได้เลย
She is Canadian.
She is Canadian นะคะ She is Canadian จับคู่กับข้อ F นะคะต่อไปข้อที่สามค่ะ ข้อที่สามบันนี่ ข้อที่สามบันนี่เลยบันนี่ turn on your microphone I go
Aiko is from Japan. She is Japanese.
Very good. Aiko is from Japan. She is Japanese. ถูกต้องค่ะต่อไป number four. Number four น้องนาย Andre.
Andre is from French.
From France.
French.
จับคู่
He is from French.
He is French นะคะอังเดรก็เป็นชื่อแบบผู้ชายนะคะอังเดร Andre is from France. He is French นะคะน้องนาย turn off your microphone. ต่อไปข้อที่ห้าจีโน่
Mike is from Australia. He is Australian.
Very good. Mike is from Australia. He is Australian. ต่อไปถูกต้องค่ะ Turn off your microphone. And Mimi number six ชงเปิดไมค์ก่อน Turn on your microphone มิมี่
He is Chinese.
ชงมิมี่ไหนมิมี่มิมี่ number six เฉิงช่องจริงๆเราต้องอ่านว่าช่อง คนไทยก็เฉิงอะนะ มิมี่ ฮัลโหล อ่านได้ไหม น้องฟังเพื่อนก่อนนะถ้างั้นน่ะ อิง Turn on your microphone and read number 6.
Chong is from China. He is Chinese.
He is อะไรนะ
He is Chinese.
ถูกต้องค่ะ เฉิงในที่นี้เป็นผู้ชายนะ เป็นผู้ชาย เพราะคำสรรพนามที่เขาใช้ก็คือคำว่า he's นะคะ He's Chinese because เฉิง is from China นะคะ นี่คือการจับคู่กันนะ เราเรียนไปแล้ว นี่แค่การทบทวนนะ อ้าว หมดเวลาจะหมดอีกแล้ว เหลืออีก10 นาที ตรงนี้ใครยังไม่ได้ทำบ้าง เปิดเทอมมาต้องเห็นร่องรอยนะ ทีนี้คือมีครูมีธงชาติมาให้นักเรียนได้ดูนะคะธงชาติแรกคือประเทศอะไรต้นข้าวจำได้ไหมธงชาตินี้คือประเทศอะไรคะ
French.
France France
France.
France ประโยคนี้ครูขอให้ ต้นข้าวอ่านประโยคนี้เลยค่ะ ประโยคนี้อยู่ในหนังสือนะ เมื่อกี้เลย อยู่ในแบบฝึกหัดด้วย คนนี้ชื่ออังเดร
Andres is from France.
From France.
France. He is French.
Yes. Andre is from France. He is French. France คือประเทศฝรั่งเศสนะคะ เราอ่านว่า France นะคะ ถ้าสัญชาติฝรั่งเศสเป็นคนฝรั่งเศสก็คือ French นะคะ ต่อไปธงชาติที่สองคือธงชาติประเทศอะไร เดี๋ยวพัด
China.
China อ่านประโยคนี้นะ
Hong is from China. She is Chinese.
Hong is from China. She's Chinese. ถูกต้องค่ะ ต่อไปภาพที่สามใคร เดี๋ยวใครยังไม่ได้อ่านพี่เอ้า What is this country?
ครับ
What is this flag?
American.
This is American flag นะคะ Can you read number three? Can you read it? Number three. David and Jack.
David and Jack are from the
The United
United
States
States of American.
America.
America. They are American.
They are American นะคะ American. David and Jack are from the United States of America. They are American. Very good. Number four. Gino. Again, Gino again. Can you read number four, Gino?
Yoko
Yoko.
is from Japan. She is Japanese.
Yoko is from Japan. She is Japanese. Very good. And number five. Oh, number five is แพมหายไปนะ Number five คุณ Turn on your microphone คุณ Turn on your microphone. Turn on your microphone คุณ Microphone, microphone. คุณ Okay. Number five. This is Australian flag. Can you read number five คุณ Kathy. Kathy
Catty.
is Is
Jesse.
Kathy is from Australia.
Jesse is from Australia.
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 She is Australian.
She is Australian.
Very good. คุณ turn off your microphone. คุณ turn off your microphone. Anda, where is Anda? Anda, can you read number 6? Mr. Baker.
Mr. Lester from
Speak louder. Speak louder. I can't hear you. Mr. Baker again.
Is the weather is from China.
No, is Mr. Baker is from Canada.
Canada.
ผมไม่ค่อยได้ยิน เน็ตไม่ดี Again, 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 again.
Is from Canada. Canada.
He is Canadian นะคะ Mr.
He is Canadian.
MR นี่ย่อมาจาก Mr. นะคะ Mr. MR นะคะ Mr. Baker is from Canada. He is Canadian นะคะ Number seven, number seven, number seven, number Dom. Where is Dom?
กับ
Okay, let's read Dom.
ครูเพิ่งหลุดไปครูมันหลุดเพิ่งเข้ามาใหม่
ไม่ได้ยินเลย
เมื่อกี้ไฟมันดับอะครับผมหลุดออกจากห้องซูม
ได้ยังได้ยัง
อ๋อได้ครับ Mani is from Thailand. She Thai.
มณีหรือว่ามานีนะคะคำนี้อ่านได้สองแบบเลยมณีก็ได้ หรือว่ามานีก็ได้นะคะ Mani is from Thailand. She is Thai. Very good. ต่อไปภูมิภูมิ again.
ครับ
Enrique, Enrique.
Enrique.
Enrique is from Spain. He is Spanish.
Very good. Enrique is from Spain. He is Spanish. Very good. And number 9, Pat. Where is Pat? หาไม่เจอเลยอ่ะ คำนี้นะคะคำนี้อันอย่างชื่อนี้เขามีชีวิตจริงนะคะ ถ้านักเรียน search ใน Google ก็จะเห็นนะ ชื่อนี้ เขาชื่อว่าปริยังกา ปริยังกา พัด
Priyanka is from
อินอะไร Priyanka is from India.
Priyanka is from India. She is Indian.
Priyanka is from India. She is Indian นะคะ ชื่อประเทศนี่ครูเอามาจากคลิปนะคะ คลิปที่ครูเคยปล่อยให้น้อง ใช้น้องเรียนกันนะคะ จะหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวคาบนี้นะคะ ไม่มีการบ้านเหมือนเดิมนะคะ การบ้านของเราจะมีในวันศุกร์ ฉะนั้นมีการบ้านก็ทำด้วยนะคะสำหรับหลาย ๆ คนที่ไม่ได้ทำส่งการบ้านครูเลยอะนะคะ ส่งน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็วันนี้ไม่มีการบ้านนะ กลับไปทบทวนนะคะ เรื่องประเทศ เดี๋ยวคาบหน้าเราเรียนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องใหม่แล้วนะคะ ซูมคาบหน้านะ โอเค เข้าใจตรงกัน เข้าใจตรงกันยิ้มหน่อย <laughs> เป็นทำไมเนี่ย ยิ้มยากกันเหรอ <laughs> แพมหายไปไหนอะเมื่อกี้ครูไม่เห็นหน้า ไม่ได้ถามเลย
แม่เรียกค่ะ